นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ใครที่ทำธุรกิจสายอาหารสายเทรนเนอร์ทุกคนควรจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ไว้แนะนำ trainee ไว้แนะนำแบบลูก train ของคุณหรือว่าแนะนำนักเรียนของคุณหรือว่าแนะนำลูกค้าของคุณว่า อาหารที่คุณเห็นน่ะ บางทีมันไม่ได้สะอาดอย่างที่คุณคิด ไก่ที่คุณกินคิดว่าโปรตีนที่ดีมันอาจจะมีโซเดียมที่โคตรเยอะก็ได้ที่หากคุณได้ product ตัวเนี้ยหรือว่าได้นวัตกรรมชิ้นเนี้ยเวลาคุณขยี้ในคอนเทนต์คุณน่ะคุณขยี้ได้แบบขี้แตกบอกเลยแล้วคุณลองนึกภาพ คุณเอาอาหารของทุกคนในตลาดมาเทียบชั่งโชว์กันนะแล้วถ้าเกิด อาหารของคุณเป็นเจ้าเดียวที่สะอาดจริงๆโปรตีนเน้นจริงๆไม่มีแบบโซเดียมอะไรผสมที่เยอะไม่มีไขมันที่ไม่ดีผสมอยู่เยอะ แล้วคุณจะเสียเวลาพูดทำไมว่าสินค้าคุณดีล่ะครับลองหาดูว่าแล้วคุณจะเอาอะไรเป็นตัวแทนในการ present ให้กับสินค้าของคุณดู ลองคิดดีๆ แล้วสินค้าคุณจะน่าสนใจ จากวิธีการ present ที่ถูกต้องครับใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกๆกดไปดูที่ช่องแจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลย ปักหมุดช่องนะครับก็ลองไปดูได้